สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้นะครับโอ้โหเควิน เดอบรอยครับมั่นใจนะครับยังเล่นระดับสูงในอีกอย่างน้อยเนี่ยห้าปีนะครับ เควิน เดอบรอยครับจอมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเชื่อว่าเขาเนี่ยยังเล่นฟุตบอลระดับท็อปต่อไปได้อีกนานนะครับหลายปีแต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าอาจจะย้ายสโมสรหลังจากหมดสัญญาก็ได้นะครับ มิดฟิลด์วัยสามสิบปีครับกลับมาทำผลงานสุดยอดอีกครั้งในฤดูกาลนี้ครับโดยซัดไปแล้วครับสิบสามประตูกับแปดแอสซิสต์ เมื่อโดนถามว่าคิดว่าช่วงพีคของตัวเองเนี่ยผ่านไปหรือยังครับดาวเตะชาวเบลเยียมเนี่ยที่จะอายุครบสามสิบเอ็ดปีในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยมองว่าเขาเนี่ยยังสามารถทำผลงานในระดับสูงได้อย่างน้อยอีกห้าปีนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าช่วงพีคผ่านไปแล้วหรือยังนะครับเดอะบอยกล่าว มันมีความเข้าใจผิดๆที่ว่าคุณผ่านช่วงพีคไปแล้วตอนอายุสามสิบเอ็ดปีผมยังรู้สึกดีผมกำลังเล่นได้ดีหวังว่าผมจะทำแบบนี้ได้อีกต่อไปอีกหลายปีเลยครับนานเท่านั้น สัญญาของ เดอบรอย ครับจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเขาบอกว่าจะยังเล่นต่อไปนะครับแต่ก็ไม่การันตีว่าจะอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหรือไม่ในเวลานั้น ผมยังเหลือสัญญาอีกสามปีมันอีกนานเลยนะตราบใดที่ผมฟิตและรู้สึกว่ามีความสุขผมก็จะเล่นต่อไปแต่มันยากที่จะตัดสินอะไรในตอนนี้ว่ามันจะอีกนานเท่าไหร่นะครับ ผมมองว่าตัวเองเนี่ยยังสามารถเล่นได้จนอายุสามสิบห้าปีแต่มันก็เป็นต้องเป็นสโมสรที่ใช่ความท้าทายที่ถูกต้องด้วยนะครับ ก็มองว่าถ้าตอนอายุสามสิบห้าปีอาจจะเป็น อีกสโมสรหนึ่งก็ได้นะครับและความท้าทายใหม่ก็ได้สำหรับเควิน เดอบรอยแต่ฟอร์มของเขาตอนนี้คือสุดยอดมากๆนะครับโอ้โหเป็นจอมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับสวีดัสสวัสดีครับ